เอาเลยครับผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมน็อต NTN จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผู้คนโดนควักลูกตาออกแทนที่ด้วยกระดุม เดินตระเวนล่าลูกตากลางดึกก่อนจะหายตัวไปอย่างปริศนา วันนี้ระหว่างที่แอนเดียสกับเพื่อนสนิทกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้าน พวกเขาก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายดังออกมาจากบ้านข้างๆด้วยความสงสัยพวกเขาเลยเดินออกไปดู ก็เห็นเพื่อนบ้านมอริสกำลังยืนทะเลาะกันอยู่หน้าบ้าน เรื่องที่สามีของเธอแอบเดินออกไปหาผู้หญิงชุดสีขาวกลางดึก สามีของเธอพอได้ยินแบบนั้นก็รีบปฏิเสธว่าเขาไม่เคยออกไปจากบ้านกลางดึก แต่เธอก็ไม่เชื่อเพราะเรื่องนี้เธอเป็นคนเห็นกับตา แอนเดียสกับเพื่อนสนิทพอเห็นแบบนั้นก็พยายามจะห้ามทั้งคู่ แต่ก็เหมือนว่าเรื่องราวมันจะบานปลายไปใหญ่โต แต่จู่ๆเธอก็โมโหมาก เลยขว้างแก้วไวน์ที่อยู่ในมือปาใส่สามี พอได้ยินสามีของเธอตะโกนว่าเธอเป็นบ้า และพอสามีของเธอเขาโดนแก้วไวน์ปาใส่เขาก็รีบขับรถหนีออกไป ทั้งคู่เห็นเหตุการณ์นี้ก็รู้สึกไม่ดี เลยเดินตามเข้าไปคุยกับเธอในบ้าน ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่พอทั้งคู่เดินเข้าไปในบ้านก็ต้องตกใจ เพราะสภาพบ้านตอนนี้มีข้าวของหล่นกระจัดกระจายเกลื่อนเต็มพื้นไปหมด เหมือนกับว่าทั้งคู่ตีกันมาก่อนหน้านี้ที่พวกเขาจะออกมาห้ามอีก แอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นก็เสนอพวกเขาเดินขึ้นไปหาเธอข้างบนห้องเพื่อพูดคุย แต่ระหว่างทางพวกเขาก็เดินขึ้นไปเจอกระเป๋าอุปกรณ์ตัดเย็บกับกระดุมสีดำเม็ดหนึ่งตกอยู่ข้างหน้าห้องพอดี แอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นก็ไม่ได้เอะใจอะไร แถมยังรีบเดินเปิดประตูเดินเข้าไปนั่งพูดคุยกับคุณนายมอริสและถามเธอทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เธอก็ตอบว่าไม่รู้อยู่ๆเขาก็แปลกไป หลังจากได้เจอผู้หญิงสวมชุดสีขาว แอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นเลยถามเธอกลับไปว่าผู้หญิงสวมชุดสีขาวเธอเป็นใคร คุณนายมอริสก็บอกว่าเธอไม่รู้เธอแค่เห็นสามีของเธอกับผู้หญิงคนนั้นอยู่ด้วยกันที่นั่นตอนตี 3เธอเล่าไปพร้อมกับสั่งขี้มูกและเช็ดน้ำตา แถมเธอยังบอกว่าถ้าพวกเขาไม่เชื่อก็ลองไปไล่เช็คภาพจากกล้องวงจรปิดไปดู แล้วจะเห็นสิ่งที่เธอบอกแอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลง จากนั้นพวกเขาก็รีบเดินออกไปจากบ้านของเธอ แต่หยุดยืนบริเวณหน้าบ้านของเธอแทน เพื่อไล่ย้อนดูภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อคืนตอนตี 3ซึ่งพอพวกเขาลองย้อนภาพดูก็เจอสามีของเธอเดินออกไปข้างนอกจริง ๆ แต่ไม่ใช่กับผู้หญิงสวมชุดสีขาว แต่เป็นผู้ชายที่สวมชุดกาวสีขาวเหมือนเป็นหมอซะมากกว่า แต่ทันทีที่สามีของเธอเห็นหมอคนนั้นเดินผ่านมา เขาก็รีบเดินตรงเข้าไปหาหมอคนนั้นทันที แต่สิ่งที่หมอคนนั้นกำลังทำกับสามีของเธอทำให้พวกเขาแปลกใจ เพราะเหมือนหมอคนนั้นกำลังควักอะไรบางอย่างออกไปจากตัวสามีของเธอ ส่วนสามีของเธอพอโดนควักอะไรบางอย่างออกไปจากตัว เขาก็มีท่าทางแปลกๆ เหมือนคนชักเกร็ง ในจังหวะนั้นที่สามีของเธอหันหน้าเข้ามาที่กล้องวงจรปิดหน้าบ้านของพวกเขา ก็ยิ่งทำให้พวกเขาตกใจ เพราะตอนนี้จู่ๆดวงตาของสามีของเธอก็ดันหายไป แต่แทนที่ด้วยกระดุมสีดำคล้ายกับที่พวกเขาเจอมันตกอยู่ในบ้านของเธอ ทั้งคู่พอเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งกลับเข้าไปหาคุณนายมอริสในบ้าน เพื่อยื่นคลิปจากกล้องวงจรปิดนี้ให้เธอดู และอธิบายทุกอย่างที่พวกเขาเห็นให้เธอฟังว่า จริง ๆ แล้วสามีของเธอไม่ได้ออกไปหาผู้หญิงสวมชุดสีขาว แต่คนคนนั้นเป็นผู้ชายสวมชุดกาวสีขาวคล้ายกับหมอ และพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมสามีของเธอต้องเดินออกไปหาหมอคนนี้ตอนตี 3แต่ที่สำคัญคือดวงตาของเขาเหมือนถูกเย็บปิดและติดกระดุมทับ คุณนายมอริสพอได้ยินแบบนั้นก็รีบยื่นหน้ามาดูคลิปกล้องวงจรปิดที่พวกเขาบอกทันที แต่จู่ๆคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนั้นมันก็ถูกลบหายไป แอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นเขาก็งงมากเขาเลยเปลี่ยนมาอธิบายให้เธอฟังแทนแต่ก็เหมือนว่าเธอจะไม่เชื่อแถมยังอ้างว่าอยากจะนอนพักผ่อนเพื่อไล่พวกเขาให้กลับออกไปทางอ้อมแต่ในจังหวะนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงเปิดประตูดังขึ้นพร้อมกับมีเสียงสามีของเธอตะโกนบอกว่าที่รักฉันกลับมาแล้วทั้งหมดพอได้ยินแบบนั้นก็งงมากเพราะอยู่ๆเขาก็ยอมกลับมาเองแอนเดียสกับเพื่อนสนิทเลยรีบเดินลงไปดูว่าใช่สามีของเธอจริงๆไหมแต่พอทั้งคู่เห็นสามีของเธอใส่แว่นสีดำปิดบังดวงตากลับมาด้วยพวกเขาก็ต้องตกใจทันทีแถมเขายังชวนทั้งหมดมานั่งดื่มชาด้วยกันคุณนายมอริสพอเห็นแบบนั้นก็บอกพวกเขาทันทีว่านี่มันแปลกมากแต่เธอก็ให้พวกเขาทำตัวตามน้ำไปเพื่อจะได้จับตาดูสามีของเธอจากนั้นแอนเดียสก็เริ่มถามสามีของเธอว่าเมื่อวานนี้เวลาตี 3เขาได้ออกไปพบหมอคนไหนไหมแต่เขากลับตอบว่าฉันไม่รู้ฉันจำไม่ได้แอนเดียสเขาเลยเปลี่ยนคำถามใหม่ว่าทำไมเขาต้องใส่แว่นสีดำในบ้านเขาก็รีบตอบว่าดวงตาของเขาไวต่อแสงมากจากนั้นสามีของเธอก็บอกพวกเขาว่าตอนนี้มันเริ่มดึกแล้วดังนั้นพวกเขาควรกลับบ้านได้แล้วทั้งคู่พอได้ยินแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าสามีของเธอกำลังไล่พวกเขาออกไปทางอ้อมซึ่งพวกเขาก็ไม่มีทางเลือกต้องยอมถอยกลับออกมาก่อนแต่ไม่ลืมหันไปพูดย้ำบอกคุณนายมอริสว่าถ้ามีอะไรผิดปกติให้รีบโทรหาพวกเขาทันทีพูดจบทั้งคู่ก็รีบเดินกลับออกมาปรึกษากันว่าเรื่องนี้มันแปลกมากแล้วจู่ๆ footage ภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็หายไปเองได้ยังไงแต่สิ่งที่น่าแปลกมากๆคือจู่ๆสามีของเธอก็กลับมาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแถมยังใส่แว่นสีดำเหมือนเขากำลังพยายามจะซ่อนดวงตาไม่ให้ใครเห็นนั่นคือเรื่องสำคัญที่พวกเขาต้องหาคำตอบเรื่องนี้ให้ได้และการที่หาคำตอบเรื่องนี้ได้ก็ต้องเริ่มต้นจากหมอสวมชุดกาวสีขาวท่าทางแปลกๆคนนั้นพอคิดได้แบบนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจเดินย้อนไปตามจุดต่างๆที่เคยเห็นหมอคนนั้นเดินผ่านใน footage กล้องวงจรปิดจนทั้งคู่เดินไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งพวกเขาเลยพยายามเรียกเธอเพื่อจะสอบถามเกี่ยวกับหมอคนนั้นแต่พอเธอหันมาพวกเขาก็ต้องตกใจเพราะดวงตาของเธอมันแทนที่ด้วยกระดุมแอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นเลยรีบวิ่งเข้าไปหาเธอใกล้ๆแต่รอบนี้ทุกอย่างกลับเป็นปกติพวกเขาผู้เห็นแบบนั้นก็คิดว่าตัวเองน่าจะตาฝาดพวกเขาเลยเปลี่ยนแผนเป็นเดินไล่ตามหาเพื่อนบ้านที่มีกล้องวงจรปิดเพื่อขอดู footage กล้องวงจรปิดเพื่อตามหาตัวหมอคนนั้นต่อมาพวกเขาก็เดินไล่ไปขอดู footage กล้องวงจรปิดตามบ้านหลังต่างๆเรื่อยๆจนมืดและมาหยุดบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังสุดท้ายซึ่งพวกเขาก็รีบเคาะประตูเรียกคนที่อยู่ข้างในบ้านหลังนี้ทันทีเพื่อจะขออนุญาตดู footage กล้องวงจรปิดบ้านของพวกเขาซึ่งคู่สามีภรรยาเจ้าของบ้านหลังนี้ก็ยอมให้พวกเขาเข้าไปดู footage กล้องวงจรปิดแอนเดียสเลยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของครอบครัวมอริสให้คู่สามีภรรยาบ้านหลังนี้ฟังสามีเธอพอได้ยินแบบนั้นก็รีบบอกพวกเขาไปนั่งไล่ย้อนดู footage กล้องวงจรปิดที่คอมพิวเตอร์เขาทันทีแต่ระหว่างนั้นอยู่ๆ footage ก็ถูกลบหายไปเหมือนกับของพวกเขาสามีของเธอพอเห็นแบบนั้นเลยบอกว่าน่าจะมีข้อผิดพลาดในระบบกล้องวงจรปิดของเขาแอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็ขอให้เขาไปเช็คกล้องวงจรปิดหน่อยได้ไหมสามีของเธอพอได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าเขาน่าจะมีฮาร์ดไดรฟ์สำรองอยู่ชั้นบนถ้าทั้งคู่รอได้เดี๋ยวเขาจะเดินขึ้นไปเอามันมาให้แอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลงสามีของเธอพอได้ยินแบบนั้นก็รีบลุกเดินออกไป ระหว่างนั้นเพื่อนสนิทก็หันมาถามแอนเดียสว่าเขาไม่สังเกตบ้างหรอว่าทุกๆครั้งที่พวกเขาไล่ย้อนดู footage กล้องวงจรปิดมันต้องมีอะไรบางอย่างผิดปกติกับภาพตลอดบางทีอาจจะมีใครตั้งใจทำมันเป็นแบบนั้นในจังหวะนั้นเองแอนเดียสเขาก็หันไปสังเกตเห็นว่าภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์ของพวกเขาตั้งรูปพวกเขาถ่ายรูปคู่กับหมอคนนั้นแถมในคอมพิวเตอร์ของสามีของเธอมีไฟล์ที่น่าสงสัยบางอย่างที่เขาตั้งชื่อว่าคนไข้ด้วยความสงสัยแอนเดียสเขาเลยกดคลิกเข้าไปดูก็เจอรูปภาพสามีของคุณนายมอริสกับรูปภาพเพื่อนบ้านคนอื่นๆอีกประมาณ 3-4 คนแอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นก็มั่นใจว่าหมอที่พวกเขาเห็นใน footage กล้องวงจรปิดต้องเป็นคนเดียวกันกับในรูปนี้แน่ๆและที่สำคัญคู่สามีภรรยาบ้านหลังนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับหมอคนนี้ด้วยเพราะมีรูปของหมอคนนั้นวางโชว์อยู่แต่สิ่งที่สำคัญตอนนี้คือทั้งคู่ใส่แว่นดำเดินมาหาพวกเขาเหมือนกับสามีของคุณนายมอริสก่อนหน้านี้แอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นเลยถามทั้งคู่ไปตรงๆว่าพวกเขารู้จักหมอคนนี้ไหมว่าเขาเป็นใครและเขาอยู่ที่ไหนตัวสามีก็ตอบว่าพวกเราต้องขอบคุณเขาเพราะเขาทำให้เรามีเว็บไซต์ของเราจากนั้นตัวสามีก็อธิบายต่อว่าหมอคนนั้นคือดร.กริมเขาเป็นหมอที่ดีมากหมอที่ดีที่สุดเพราะเขาทำให้เธอที่เกิดมาตาบอดกลับมามองเห็นได้อีกครั้งทันทีที่เธอเดินทางไปที่คลินิกของเขาในบ้านของเขาเองแต่เธอไม่สามารถอธิบายพวกเขาฟังได้เลยว่าดร.กริมทำให้ดวงตาของเธอรู้สึกดีแค่ไหนส่วนตัวสามีของเธอก็เล่าต่อว่าดร.กริมรักษาเขาที่สูญเสียการมองเห็นจากเหตุการณ์สารเคมีรั่วไหลในที่ทำงานทันทีที่เขาเดินทางไปหาดร.กริมที่บ้านของเขาเพื่อรักษาและพอเขาตื่นขึ้นมาในเช้าวันต่อมาเขาก็กลับมามองเห็นได้เหมือนคนปกติแอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันบ้ามากๆทำไมหมอคนนี้ถึงสามารถรักษาดวงตาที่บอดสนิทให้กลับมามองเห็นได้ปกติจากนั้นแอนเดียสก็หลอกถามตัวสามีของเธอว่าคลินิกในบ้านของหมอคนนี้อยู่ที่ไหนตัวสามีก็บอกว่าคลินิกในบ้านดร.กริมอยู่บนถนนเส้นนี้เดินนับถัดไปประมาณ5บ้านก็จะถึงแอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็รีบขอบคุณทั้งคู่จากนั้นก็รีบบอกให้เพื่อนสนิทเดินออกไปจากบ้านหลังนี้ทันทีแต่ก่อนที่พวกเขาจะก้าวเท้าออกไปตัวภรรยาก็ได้พูดว่าอยากให้พวกเขาได้เดินทางไปหาดร.กริมที่คลินิกในบ้านของเขาเพราะเธอมั่นใจว่าเขาน่าจะกำลังรอเจอทั้งคู่อยู่แอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็รีบหันไปบอกเพื่อนสนิทว่าให้รีบเดินหนีออกไปจากบ้านหลังนี้เร็วที่สุดเพราะเขาเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยในจังหวะตอนที่แอนเดียสกำลังจะก้าวเท้าออกไปพ้นประตูบ้านหลังนี้อยู่ๆตัวภรรยาก็มาคว้าไหล่ของเขาไว้พร้อมกับพูดย้ำว่าคุณควรไปเยี่ยมดร.กริมจริงๆเขาอยากให้คุณลองไปเยี่ยมแอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็รีบพูดขอบคุณและตอบว่าพวกเขาจะลองไปเยี่ยมดร.กริมในจังหวะที่แอนเดียสหันหลังกลับไปมองจู่ๆตัวภรรยาเธอก็ถอดแว่นสีดำออกเผยให้เห็นดวงตาที่ถูกเย็บติดกับกระดุมแอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากรีบวิ่งหนีออกมาจากนั้นพวกเขาก็รีบเดินไล่ไปตามถนนแล้วลองเดินนับบ้านทุกหลังถัดจากนี้ไป5หลังตามที่ตัวสามีบ้านหลังนั้นบอกก็เดินไปเจอชายคนหนึ่งกำลังยืนกระวนกระวายอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นคลินิกในบ้านของดร.กริมแอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็รีบเดินเข้าไปสอบถามผู้ชายคนนั้นว่าเขามาทำอะไรที่นี่ชายคนนั้นก็ตอบว่าเขากำลังมาตามหาตัวภรรยาของเขาซึ่งเธออยู่ข้างในบ้านหลังนี้เธอหายตัวไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วแล้วทุกวันเขาไม่ยืนรอแต่เขาก็ยังไม่เห็นเธอเดินออกมาจากบ้านหลังนี้เลยคืนนี้เขาเลยตั้งใจจะบุกเข้าไปข้างในเพื่อช่วยเธอออกมาแอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็พยายามจะห้ามผู้ชายคนนั้นว่ามันไม่ปลอดภัยแต่ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ฟังแถมชวนทั้งคู่ให้เดินเข้าไปพร้อมกับเขาแต่แอนเดียสกับเพื่อนสนิทก็ยังลังเลที่จะเข้าไป ชายคนนั้นเลยเปิดประตูแล้วเดินเข้าไปคนเดียว ไม่นานก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้น ทั้งคู่พอได้ยินแบบนั้นก็ตกใจรีบเปิดประตูเข้าไปช่วย แต่จู่ๆชายคนนั้นก็เปิดประตูสวนออกมา และทันทีที่แอนเดียสเห็นลูกตาของเขาถูกเย็บปิดและแทนที่ด้วยกระดุม เขาก็ตกใจมากรีบถามชายคนนั้นว่าเขาโอเคไหม ชายคนนั้นก็ตอบว่าทุกอย่างโอเคมาก ตอนนี้เขามองเห็นได้ชัดแจ๋ว จากนั้นชายคนนั้นก็โบกมือลาพวกเขา พร้อมกับพูดว่าฉันจะพบคุณอีกครั้งนะแอนเดียสซึ่งพอได้ยินแบบนั้นแอนเดียสก็ตกใจมาก ชายคนนั้นรู้ชื่อเขาได้ยังไง ทั้งๆที่เขายังไม่ทันได้บอกชื่อเลยด้วยซ้ำพอเห็นแบบนั้นเขาตัดสินใจบุกเข้าไปในคลินิกในบ้านของดรกริมเพื่อสำรวจว่ามีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ซึ่งสิ่งแรกที่พวกเขาเจอคือเทียนถูกจุดเป็นรูปดวงตา จากนั้นแอนเดียสก็เดินไปเจอตุ๊กตาผ้าที่มีโน้ตกระดาษเขียนชื่อของเพื่อนบ้านทุกคนที่มีท่าทางแปลกๆวางกำกับข้างตุ๊กตา แต่ที่น่าตกใจคือหนึ่งในป้ายชื่อพวกนั้นดันมีชื่อของแอนเดียสวางลอยอยู่ด้วย แต่กลับไม่มีตุ๊กตาวางคู่ไว้เหมือนคนอื่นๆ ในจังหวะนั้นเองแอนเดียสเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรแปลกๆดังออกมาจากชั้นบน เขาเลยรีบเดินขึ้นไปสำรวจก็เจอห้องนอนที่คาดว่าน่าจะเอาไว้รักษาคนไข้ เพราะข้างในห้องนั้นมีอุปกรณ์ผ่าตัดวางเรียงไว้อยู่ แต่ที่น่าตกใจคือมีลูกตาของใครก็ไม่รู้ถูกดองไว้ในโหลหลายคู่ แอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นก็มั่นใจว่าดรกริมต้องเป็นคนควักลูกตาของเพื่อนบ้านและเย็บติดกับกระดุมแทนแน่ๆ แอนเดียสเลยรีบคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายหลักฐานพวกนี้เก็บไว้ เพื่อเตรียมจะออกไปแจ้งตำรวจ ในตอนนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นอีกครั้ง แต่รอบนี้มันดังออกมาจากชั้นล่างห้องใต้ดิน ด้วยความสงสัยทั้งคู่เลยตัดสินใจเดินลงไปสำรวจชั้นล่างห้องใต้ดิน ก็เจอจักรเย็บผ้ากำลังทำงานอยู่ และบนโต๊ะนั้นพวกเขาก็เจอกระดุมสีดำวางอยู่เกลื่อนทั่วโต๊ะ แถมหน้าจอคอมพิวเตอร์ยังแสดง footage กล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังต่างๆค้างทิ้งไว้ แอนเดียสผู้เห็นแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย เขาเลยรีบหันไปบอกเพื่อนสนิทว่าตอนนี้พวกเขาต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ เพื่อไปเตือนเพื่อนบ้านคนอื่นๆ เพราะพวกเขากำลังตกอยู่ในอันตราย พูดจบพวกเขาก็รีบเดินขึ้นบันไดกลับมาที่ชั้นบน แต่จังหวะที่พวกเขากำลังจะเดินตามหาประตูทางออก แอนเดียสเขาก็หันไปเจอกระดานที่มีรูปเพื่อนบ้านแปะอยู่ แต่ข้างบนมีข้อความที่เขียนเป็นหัวข้อบอกว่าจัดการแล้ว ทั้งคู่พอเห็นแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าดรกริมกำลังวางแผนควักลูกตาเพื่อนบ้านทุกคน เพื่อหลอกเอากระดุมไปเย็บติดแทนดวงตาของพวกเขา ในจังหวะนั้นเองก็มีเสียงปรบมือดังขึ้นมา แล้วพอทั้งคู่หันไปดูที่ต้นเสียงก็เจอดรกริมนั่งรออยู่บนโซฟา พร้อมกับบอกว่าสิ่งที่ทั้งคู่คิดถูกต้องแล้ว แอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็รีบหันไปบอกเพื่อนสนิทเตรียมวิ่งหนีออกไป แต่ในตอนนั้นเองแอนเดียสเขาสังเกตเห็นว่าดรกริมกำลังเดินตรงมาพวกเขา ซึ่งมันน่าแปลกมากที่เขาเดินมาถูกเพราะความจริงแล้วเขาตาบอด แอนเดียสพอเห็นแบบนั้นก็ตะโกนถามดรกริมไปว่าเขาตาบอดไม่ใช่หรอ ดรกริมก็ตอบว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เพราะตอนนี้เขาสามารถมองเห็นผ่านดวงตาทุกคนที่เข้ามารักษาในคลินิกได้ แอนเดียสพอได้ยินแบบนั้นก็แทบไม่เชื่อ เพราะเขาได้ยินว่าดรกริมกำลังจะเอาดวงตาของแอนเดียสไปเพิ่มอีกคน เขาเลยรีบตะโกนบอกเพื่อนสนิทหนีออกไปจากที่นี่ทันที แต่พอพวกเขาวิ่งหนีออกไปที่สวนหลังบ้านก็เจอกลุ่มเพื่อนบ้านที่ถูกดรกริมสลับดวงตาเป็นกระดุมยืนดักรออยู่ พวกเขาพอเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากรีบพากันวิ่งหนีกลับเข้าไปในบ้าน เพื่อจะหาทางหนีอื่น แต่ก็ถูกดรกริมคว้าตัวไว้ แอนเดียสพอโดนแบบนั้นก็รีบตะโกนร้องให้เพื่อนสนิทช่วย ซึ่งพอทั้งคู่สะบัดตัวหนีพ้นออกมาจากดรกริมได้แล้ว ก็รีบวิ่งหนีออกไปต่อ แต่ก็เจอกลุ่มเพื่อนบ้านที่ถูกดรกริมสลับลูกตาเป็นกระดุมคว้าตัวไว้ได้ จากนั้นทั้งคู่ก็ถูกดรกริมควักลูกตาเย็บติดกับกระดุมเหมือนเหยื่อคนอื่นๆ
Here we go.